มากินต้มยำกันค่ะวันนี้ เตี๋ยวต้มยำแท้ เส้นรามยอน ลุย เส้นนุ่ม ต้มยำฉ่ำเผ็ดแซ่บ เราชอบเส้นใหญ่มากเพราะเรารู้สึกว่ามันกินแล้วมันเต็มคำดีอะ อร่อย แล้วจะบอกให้ว่าราคาแต่ละชามอะหลัก10 บาท ไม่ถึง100จ้ะราเมนทงคัตสึ90 บาทนะดูหมูเป็นชิ้นอย่างงี้ไม่โกงนะจ๊ะ หมูบะช่อเท่าไหร่ 45 บาทโอ้ชามนี้15 บาทจอยมาก มีของหวานด้วยจ้ะนั่นเป็นขนมถ้วยคอนโดคู่ละ10 บาท อร่อย อร่อย อร่อยทุกคน สวัสดีค่ะ Welcome to Mr. กินไกด์นะคะ EP นี้นะคะชีเบนเขาบอกว่าเขาจะพามาหาร้านแถวแถวบ้านแอร์ ซึ่งบ้านแอร์เนี่ยคืออยู่แจ้งวัฒนะ นางพามานี่ค่ะ นนทบุรี ซึ่งบ้านฉันอยู่หลักสี่ทุกคน มันคนละฝั่งกันเลยค่ะ sis แต่ไม่เป็นไรเราให้รางวัลในการพยายามเนอะก็คือมาได้คือสุดท้ายแล้วเส้นทางการเข้าเมืองกับการมานนทบุรีก็พอๆกัน ตอนนี้ชีเบนพาเรามากินนี่จ้ะ เตี๋ยวต้มยำแท้ มากินต้มยำกันค่ะวันนี้ วันนี้เราอยู่ติวานนท์ซอย 38 นะคะ ซึ่งเข้ามาในซอย 38 เนี่ย มันก็คือทานสำริด ซอย 10 ซึ่งปากซอยของติวานนท์ซอย 38 เนี่ย ก็คือนี่ค่ะ สนามบินน้ำนะคะ มาง่ายมากๆ คือไม่ไกลเลยงั้นเราเข้าไปกินต้มยำกันเลยดีกว่าค่ะ ไป สวัสดีค่ะ เปิดมาแล้วกี่ปีคะพี่การ
4 ปี ครับผมการนะ
เปิดมาแล้ว
4 ปีฮะ
4 ปี
ครับผม
โอ้ยแปลว่าก็ยังใหม่อยู่นะคะ
ครับผมก็ มีก็เปิดพร้อมกันเลยทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งขนม
ขนมด้วยเอิญไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะคะ คือสูตรนี้เป็นสูตรของพี่เองเลยปะคะ หรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่หรือทำไมถึงแบบทำต้มยำอะ
คิดเองหมดเลยก็คือไม่ได้มีความรู้อะไรเลย
คิดเองหมดเลย ไม่มีความรู้เลย โอ๊ยแต่รสนะ รสนะคือชอบอยู่แล้วชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับใช่
ทำเองเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็ขนมของพี่การด้วยเย่โอเคขอบคุณค่ะ
ขนมด้วยอ่ะได้เลยครับ
ทุกคนดู จะบอกว่าแต่ละชามดูไฮโซโบใหญ่มากนะคะ ดูเหมือนว่าเรากำลังทานอยู่ในห้างดังนะ ดูดิ ไม่ธรรมดาดูนี่ดูทงคัตสึนะคะ แน่นอยู่พอสมควรนะ แล้วจะบอกให้ว่าราคาแต่ละชามอะหลัก 10 บาท ไม่ถึง100จ้ะราเมนทงคัตสึ90 บาทนะดูหมูเป็นชิ้นอย่างงี้ไม่โกงนะจ๊ะ หมูบะช่อเท่าไหร่ 45 บาท ถ้าจะเพิ่มไข่ยางมะตูมแบบนี้เขาก็เพิ่มแค่ 10 บาทโอ้ชามเนี้ย15 บาท joy มาก เนี่ย45 บาทยำอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรไม่พูดละกินดีกว่าเปรี้ยวปาก
ปกติชอบกินทงคัตสึ
ทงคัตสึชอบมากฉันชอบกินน้ำจิ้มทงคัตสึฉันเป็นคนชอบน้ำจิ้มไง
ออกเปรี้ยว
เปรี้ยวๆหอมๆเขาก็จะแตะนิดเดียวค่ะฉันจะเอาทงคัตสึเนี่ยลงไปคลุกกลิ้งกับน้ำจิ้มอย่างนี้ก่อน แต่ลำพลชอบกินชิ้นขอบ หมูนะจ๊ะหมูนุ่มกรอบมาก ทอดใหม่สดๆเลยเมื่อกี้นะคะ ก่อนวางบนจานโอ้แซ่บอยู่นะโอ้แซ่บอยู่นะเนี่ย เรามาดูเส้นดีกว่า นี่เส้นรามยอนนะจ๊ะ หนา นุ่ม ดูเซมันก็คือคล้ายๆเหมือนเส้นมาม่าใหญ่อะ ลุย เส้นนุ่ม อร่อยอะต้มยำฉ่ำเผ็ดแซ่บ หอม ต้มยำถึงใจทุกคน แล้วเส้นมันเลิศนะ เส้นมันหอม มันนิ่มนะ เลิศนะ ต้องกินกับไข่ดิ อร่อย เส้นเลิศก็ feel แบบ feel มาม่าทุกคนนี่มีไข่ด้วย ไข่รสมาก ใครที่ชอบแบบ feel แบบรสชาติฟิวชั่นนิดนึง เป็นแนวทงคัตสึอาจจะแบบไม่ใช่ original แบบว่าต้มยำจ๋า ก็แนะนำอันนี้ก็จะเส้นมันก็จะเป็นแบบเส้นราเมนเส้นมาม่า มีหมูทงคัตสึมันก็ได้อีก feel หนึ่งนะคะ อร่อย เผ็ดแซ่บถึงใจ อร่อย มาที่หมูมาชอบบ้างดีกว่า นี่ก็จะคลุกนะทุกคน นี่นะจ๊ะ อุ้ยเส้นใหญ่แบบนี้ ฉันเป็นคนชอบกินเส้น เราจะคลุกนะจ๊ะ หมูแน่นมาก เราชอบเส้นใหญ่มากเพราะเรารู้สึกว่า มันกินแล้วมันเต็มคำดีอะอุ้ยเส้นแบบเราชอบเส้นใหญ่แบบนี้เส้นใหญ่แบบใสๆอะเข้าใจปะทุกคนมันจะแบบ มันจะมีความแบบ ดึงๆหน่อย มีความนุ่มแบบเหนียวๆนิดนึง เคี้ยวมันจะได้ texture นี่ เอาน้ำหน่อยเอาน้ำวิดน้ำ อุ้ยจะหกไหม พร้อมยัง อร่อยเส้นรสน้ำฉ่ำต้มยำรสหมูแน่นชนะเป็นคนชอบกินแบบแค่เส้นกับน้ำถ้าแบบไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะจะกินแค่นั้นเลย ใช่ก็กินบ้างแล้วแต่อารมณ์ชอบกินเส้น แล้วก็ที่เหลือๆก็แบบตอนจบๆก็ค่อยตักกวนขึ้นมากินอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากก็จะอิ่มก่อนนี่ไงกินเส้น เส้นนุ่มแซ่บหมูแน่นอร่อย อันนี้เป็นเกาเหลานะคะทุกคนแต่ถ้าใครนะคะที่แบบไม่ชอบเส้นไม่กินเส้น <laughs> ไม่กินเส้นกับใคร <laughs> ก็จะเป็น ไม่ฉันไม่คนรักทุกคน มีไหมมีไม่กินเส้นกับใครปะ
ช่างแต่งหน้า
อีกนิดนึงนะมันช่างแต่งหน้า
ต้องมาเต้น TikTok
โอ้ยนี่เธอช่างแต่งหน้าฉันหาคอนเทนต์ให้ฉันเรื่อยๆเห็นคอนเทนต์ฉันล่าสุดยัง ให้ฉันพากจ้ะ lip sync เลขทั้งหมดที่อยู่ในคลิปจ้ะ สรุปแต่งหน้าทำผมอะทั้ง session คือไม่ทำอะไรเลยจ้ะนั่งท่องเลขโอเค มาที่เกาเหลาเกาเหลาก็จะเป็นเกาเหลาหมูเด้ง เรามาชิมหมูเด้งกันดีกว่าใครที่ไม่กินเส้นนะจะดูเครื่องเขาแน่นมากเลยดูหมูเด้งขอโทษนะ เด้งปะคะ เด้งเด้งเด้ง shake it baby เพลงใครอะ
รู้เลยนะคะ
รู้อายุเลยนะคะแล้วก็นี่มีนี่แน่นๆเห็นไหมคะมีหมูชิ้นด้วยมีลูกชิ้นกุ้งแล้วก็อันนี้อะไรลูกชิ้นเปล่า
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาใช่ปะเดี๋ยวเราจะชิมหมูเด้งนะคะนี่ มันเด้งจริงเธอมันหนึบหนึบ นี่นะคะหมูเด้งชิ้นใหญ่ไหมปะ หมูนุ่ม นี่ ซุปนะจ๊ะ หิวเหรอคะอร่อยมากหมูเด้งหมูนุ่มแล้วก็หอมอร่อย รสชาติดีน้ำซุปก็ดีไม่เผ็ดเกินไปกำลังอร่อยคือไม่กินไม่เผ็ดจนทรมานใช่แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวกว่านี้สามารถเพิ่มเปรี้ยวได้อีกนิดนึงแอบว่านะเพราะตอนนี้อยากเปรี้ยวมากช่วงนี้ ชอบกินของเปรี้ยวนะคะ แต่เนี่ยแหละกำลังดีอร่อยเลยเรามาลองอื่นไหมยำลูกชิ้นเหรอไหนอะอันไหนอะลูกชิ้นใครอะใช่ใช่ใช่นี่ไงมันมีแบบแบนๆอยู่อีกฝั่งนึงเนี่ยเนื้อหมูกับเต้าหู้ <laughs> นี่ค่ะทุกคนยำจ้า แต่หน่อยแต่น้ำหน่อย นุ่มจอยยำแซ่บสะใจ ยำก็ไม่เผ็ดเกินไปนะคะกินแบบ เปรี้ยวเผ็ด หวานสะใจดีเนี่ย ลูกชิ้นปลาอร่อย เขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะคะอย่างที่บอกก็คือนี่ถ้าใครอยากแบบกินเล่น feel กินเล่นนะคะก็จะมีไก่นี่ปีกไก่ทอด แล้วก็มีเกี๊ยวทอดไส้หมูเด้งเราก็จะมากินเกี๊ยวให้ดูกันค่ะ เพราะเราสั่งมาเอง น้ำจิ้ม จอย กรอบ อร่อยจอย อันนี้แหละ ที่ต้องการสำหรับใครนะคะที่ตามหาอยากกินแบบต้มยำแบบสะใจนะ ที่นี่ได้เลย คือเขามีหลายแบบมาก คือคุณอยากกินแบบ feel original ต้มยำแบบไทยๆธรรมดา คือเป็นหมูบะช่อใช่ไหมคะ ถ้าอยากจะฟิวชั่นนิดนึงเขาก็จะมีเป็น feel ทงคัตสึก็มี ซึ่งเขาทอดใหม่ให้เลยร้อนๆ แล้วก็กรอบ กรอบนอกนุ่มในหอมอร่อย เสมือนอยู่ญี่ปุ่นจ้ะเออป่ะ แล้วก็ยังมีเส้นราเมงด้วย ซึ่งราเมง มันไม่ใช่เส้นราเมงแบบที่มันหนาเกินไป มันก็เป็นกึ่งๆมาม่านิดนึง ซึ่งมันก็เปลี่ยน feel ในการกินต้มยำให้เราได้ดีอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ไม่เผ็ดจนเกินไป รสชาติดีมาก ก็คือหอมอร่อยทุกอย่าง แล้วเครื่องให้แน่นสุดๆนะคะ หมูเด้งก็คือชิ้นเท่าบะเฮกอย่างนี้เลยนะ ที่เดินเข้ามาเนี่ยไม่ได้เห็นว่ามีก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะจ๊ะ มีของหวานด้วยจ้ะ นั่นเป็นขนมถ้วยคอนโด มาลองกันแย่ กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ค่ะ <laughs> คราวที่เรากินไอติมคราวนี้เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเรือเราต้องกินขนมถ้วย
เขาเรียกว่ากินไอติมไง
แต่เรามากินต้มยำแล้วก็มีขนมถ้วยเหมือนกันนะจ๊ะแต่ขนมถ้วยไม่ธรรมดาเป็นขนมถ้วยคอนโดคือใหญ่มากนี่พี่การเขาเพิ่งทำให้แอร์แบบเสร็จร้อนๆเลยเขามี3รสนะคะ ก็คือจะมีใบเตยเผือกแล้วก็ฟักทอง ซึ่งกล่องหนึ่ง30 บาท แต่เดี๋ยวเราจะมาชิมรสนี้ก่อนค่ะอยากกินรสใบเตยนี่อีกแผ่นหนึ่ง นี่นะคะ ถ้วยลึกนะจ๊ะไม่ธรรมดานะจ๊ะนี่ดูถ้วยลึกมาก เหนียวหนึบนี่ได้มาแล้ว หวานมัน หอม ข้างบนเขาข้างบนคือกะทิใช่ไหมมันหอมอร่อยมาก จอยมากทุกคนคู่ละ10 บาท อร่อยมาก อร่อย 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 อร่อยทุกคน เขาอยากกินฟักทองใช่ปะเธอมาชิมฟักทองให้หน่อย
ใช่ ได้
อ่ะกินสิเธอมันอร่อย อร่อยปะ
มันหอม
มันหอม
หอมกะทิแล้วหนึ่ง
เอาเผือกไหมปักกี้
ยังไง
อร่อยปะ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆแต่ก็
กินได้เรื่อยๆนะนี่ค่ะหมดจริงจ้าเอาจริงนะกินได้ทั้งกล่องอะอร่อยมากแล้วคือเข้าใจไหมว่าเนื้อเขาให้ปกติขนมถ้วยเขาจะแบบ
ใช่ เป็นแบบ
ถ้วยแบะอะถ้วยแบบนิดเดียวอะแบบโอ๊ยไม่สะใจเลยนี่คือคอนโดจริงทุกคนมันลึกมันคว้านลึกแล้วข้างบนอะชั้นกะทิคือหนาเค็ม
ก็ตกแล้วแค่5 บาท
หอมมันตกละถ้วยละ5 บาท จอยมากซื้อไปฝากสั่งไปฝากญาติพี่น้องได้เลยค่ะรับรองว่าอร่อยจริงค่ะนี่จ้ะนี่จ้ะ วันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ joy สุด ๆ กับการกินต้มยำ แล้วก็มาจบด้วยขนมถ้วยคอนโดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ช่อง We Do Channel ด้วยนะคะ EP หน้าเราจะไปกินไหนก็ต้องตามไปดูนะคะ แล้วว่าแอรินจะแต่งหน้ากับทำผมเป็นทรงอะไร See you นะคะ bye การค่ะทั้งหม้อนี้ขอเลยนะคะ เดี๋ยวแพ็คให้เลย
ครับผม
เขาให้จริง ๆ แล้วนะ
มีเมนูพิเศษจ้า
พิเศษอะไรอะแห้งเหรอบะหมี่เป๊าะ
เอาเผื่อใครมาแล้ว
แห้งยำจากเป็นเส้นบะหมี่แบบแบน
เส้นแบน แต่นั่นแหละคือลูกชิ้นแคะ
ใหม่แบบสับนี่เขามีซุปมาให้ด้วย นี่ไงลูกชิ้นแคะมาค่ะนี่ดูเส้นสิ อู้ แล้วก็นี่ดูสิมันเห็นความเคลือบเนอะของเส้นนี่เส้นเขาแบบเป็น feel al dente นะจ๊ะทุกคน อร่อย บ้านอะอยู่กม26ใช่ปะก็คือแถวดอนเมือง ในซอยนั้นหน้าปากซอยเขาจะมีอาหารขาย แล้วก็จะมีแบบพวกรถเข็นอาหารต่างๆผ่านหน้าบ้านตลอด คือเราอะโดนห้ามออก นอกเขตรั้วบ้านใหญ่ แต่เราก็จะได้ยินเสียงตลอด รถกับข้าว รถไอติม รถก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย มันก็จะมาเรื่อยๆ
ก๋วยเตี๋ยวมันจะแบบป๊อก
ใช่ใช่ป๊อกป๊อกป๊อกใช่ แล้วเราก็จะแอบแบบบางวันก็จะแอบออกไปยืนข้างหน้าบ้าน ซึ่งทุกวันนั้นที่ออกไปข้างหน้าบ้านคือโดนด่าตลอด เพราะว่าแม่ไม่แบบที่บ้านไม่ให้ออกไปอันตราย แต่ก็มันเป็นความตื่นเต้นวัยเด็กเนาะที่เราจะสามารถแบบที่จะได้ซื้อของหน้าบ้านกิน